กินหน่อย
กำลังจะเล่นเกม
ไปทอดปลาทูให้กินหน่อย
ทำไมเอ้า
อยากกินทอดไป
ไปทอดเองวะ ไปทอดกินวะ
อยากจะทอดปลาทูไปทอดให้กินหน่อย ไป
จะตัดคลิป
ทอดเอง
เดี๋ยวก็ถึงกลับมาพี่น้อง สวัสดีครับ FC ยามเย็นครับผม
เอ๊ะทอดปลาทูให้กิน
อะไร ไหนบอกว่าจะไปทอดเอง ฮะ
เร็ว
ฮะ
ไปทอดปลาทูให้กินหน่อย
ไหนบอกจะไปทอดเองโต
ไปทอดให้กินหน่อยแป๊บนึง
เด็กอ่อนอายุตั้ง25 26แล้วอ่อนเหมือนเด็กเลย
ไปเร็วๆ เค้ก เค้กไปทอดปลาทูให้กินหน่อย
ใหญ่ ไปทอดมา
แล้วทำไมต้องใส่กางเกงในตัวเดียวนอน
ฮะสบายตอนนั้น
ต้องใส่กางเกงในนอน
จะไปอาบน้ำ
ทอดปลาทู
แล้วเมื่อกี้บอกว่าจะไปทอดเองแต่
ทอดอะไรแป๊บเดียว
ไปทอดมา
ทอดให้ตัวเดียว
ห่วย ไหนบอกว่าเมื่อวานนี้ยังพูดยังไม่ได้ขาดคำเลยพี่น้องเอ้ย บอกทำกับข้าวทุกวัน ไปทอดมา ไป
ไปทอดให้หน่อยเค้ก
ทอด
ถ้าเองไม่ทอดเขาจะกินเบียร์
แล้วแต่แล้ว
เออกินก็ได้
เออแล้วแต่แล้ว
ไปทอดปลาทูให้กิน
ไป ไปวะ
เค้ก ไปทอดปลาทู
อะไร ยังก็ทอดเป็น
ไป ต้องแต่งเขาอาบน้ำไปกินข้าว
โอ้โห
แม่ปิดร้านยัง ไปอาบน้ำกันเด้อ
เนี่ยพี่น้อง
โอ้ยเพิ่งจะขายไปเมื่อ2 วันที่แล้วเองพรุ่งนี้ก่อน
ที่แรกว่าจะ ทอดเอง
วันนี้เดินเหนื่อยเลย
โอเค
พรุ่งนี้ก่อนเว้นหน่อย
น้อยใจ น้อยใจในโชคชะตาเพราะผัวไม่ทอดปลาทูให้เด็ก พี่น้อง ที่แรกก็ว่าขำแล้วขำว่าจะไปทอดเองนั่นเด้อครับ นี่ครับ ยามเย็นครับ ว่าจะไปอาบน้ำนอนแล้วทุกคน ง่วงนอนครับ วันนี้ไม่มีคลิปให้ FC ได้ดูเลย มีแต่คลิปเก่า จวด มีคลิปใหม่อยู่ประมาณสามคลิปครับ ที่คุณอาจุโรย อันนี้แหละ วิศวะทุบ อะไรนะ ตีป่า วันนี้ผมไปเอากุญแจด้วย กุญแจ ชุดกุญแจที่ไขทำน้ำมันไฮดรอลิกเมื่อวาน ที่สายแตกนะจ๊ะ
โทรศัพท์เลย
มีคนงอน มีคนงอนพี่น้อง ก้อยแก้ว ไป จบ ฝันดีครับทุกคน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไป